เต็มกระดุงอันเนี้ยพี่น้อง ป๊าด เขาเป็นหมู่เลยนี่ โอ้โถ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  ป๊าด พี่น้อง บ่ 3-4 โลเนาะพ่อตา โถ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  เขาได้กระดอกกระเดี่ย นี่ครับพี่น้อง บาทเดียวนี่พี่น้อง โถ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  นี่ละอาวุธเฮาพี่น้อง อาวุธเฮา <laughs> ได้สองตัว เล็กกระดอกกระเดี่ย โถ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  ไปครับพี่น้อง ขึ้น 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 ขึ้นไปเทิงแล้วครับบัดนี้ นี่ไป <laughs> ดูเดือดโพดมึง โอ้โถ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  ไปครับพี่น้อง ขึ้นไปเทิงแล้วเฮา ปลาออกสระเขาเจ้าครับ
เฮ็ดดีดีสร้างข้างนั้น เนาะ อั่งเปาเฮ็ดดีดี เฮ็ดเป็นคอกไผคอกมัน มันแล้วเขาไหลมาหากันบ่ได้ ล้อมคอกไว้
นะครับ บรรยากาศท้องป่า โอ้ มึงเลาะนี้ดูพี่น้อง มึงเลาะนี้ดูครับ ต้องเอายี่นี่แหละสองตัวหนึ่ง บ่ได้ไทย บ่มีอัน ขากล้องครับพี่น้อง อยู่กอไผ่แล้วเอาเพิ่งก่อนพี่น้อง ว่าได้ไปสองตัวแล้วล่ะ โอ้ หาหกตัว โทษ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  เต็มป่า <laughs> เอ้า ฟังเพิ่งกระโดดแล้ว โอ้ เพิ่งปล่อย นะ โอ้เข้าเจ้า อ่า อืม โดดยาวๆพี่น้อง ออกทางคุณแล้วนะ จองจองทางพี่มาเดี๋ยวจองทางหูพี่มาเดี๋ยว โอ้ออกออก ยกก่อนยกก่อนยกก่อน อืม
โอ้ขาจุดพับโต
มาเป็นบาทเป็นบาท โทษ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  โอ้ เต็มกระสัง เบอร์ ไปพี่น้องข้างใน บ่พี่ ตา บุ๊บไหม ลืมบึมบัม ลืมบึมบัม บ่สุนเหรอ แบกขึ้นไปเอาแล้ว เจียวใส่ใส่ เจียวใส่ใส่ มาปากเดี๋ยวไปพี่น้อง อู้ โอ้ โอ้ ปลานิลล้วนๆ โอ้ ครับ เอาไปฮอดพุ้นละ เอามาเบิ่งปลาผลงานพ่อเฒ่าครับพี่น้อง เอา นั่นน่ะ ปลานิลล้วนๆ ไปครับ ไปเทิงพุ้นละ เบ้ย ยิงปลาพี่น้อง ฮอดบ้านแล้ว